สิบ ต้นไม้ควรปลูกช่วยกรองฝุ่นดูดสารพิษ ปัจจุบันฝุ่นพิษอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า ถือเป็นอันตรายต่อสุขภาพไม่น้อย ซึ่งคนส่วนใหญ่ได้หาวิธีการป้องกัน อย่างการใส่หน้ากากอนามัย วันนี้เราจึงมีอีกหนึ่งตัวช่วยในการป้องกันฝุ่นมาฝากกัน กับ สิบ ต้นไม้ควรปลูกช่วยกรองฝุ่นและดูดสารพิษครับ หนึ่ง ลิ้นมังกร เริ่มต้นกันที่ลิ้นมังกร เป็นต้นไม้ที่มีความทนทานแข็งแรง ปลูกได้เกือบทุกสภาพแวดล้อม แต่ไม่ค่อยชอบแสงแดดและน้ำที่มากเท่าไหร่นัก โดยความพิเศษของต้นนี้สามารถปลูกไว้บริเวณภายในห้องนอนได้ เนื่องจากต้นไม้ชนิดนี้จะมีการคายออกซิเจนในตอนกลางคืน ทำให้มีอากาศที่ดีและช่วยเพิ่มความสดชื่นให้ภายในห้องได้เป็นอย่างดีครับ สอง หมากเหลือง สำหรับต้นหมากเหลืองถือเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายโตไว ส่วนใหญ่มักนิยมนำมาปลูกประดับภายในอาคาร ซึ่งมีลำต้นที่ไม่สูงนัก แถมยังมีอายุที่ยืนยาว และยังช่วยดูดสารพิษในอากาศได้ค่อนข้างดีอีกด้วย สาม จัง ต้นจังเป็นพืชตระกูลปาล์มแต่มีขนาดเล็ก มีความทนทานเลี้ยงง่าย สามารถปลูกได้ทั้งภายในอาคารและภายนอกอาคาร ซึ่งคุณสมบัติให้ทั้งความสวยงาม ช่วยดูดสารพิษในอากาศและดูดไอระเหยของสารเคมีต่างๆครับ สี่ ไทรใบสัก กำลังมาแรงเลยทีเดียวครับ สำหรับต้นไทรใบสัก ที่มีลักษณะลำต้นสูงและใบขนาดใหญ่สวยงาม เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดด แต่ก็สามารถอยู่บริเวณที่มีแดดร่ำไรได้ ซึ่งปัจจุบันได้รับความนิยมนำมาตกแต่งบ้าน เพราะมีคุณสมบัติช่วยดูดสารพิษและฟอกอากาศครับ ห้า เฟิร์น อีกหนึ่งต้นที่มาแรงไม่แพ้กัน โดยลักษณะรูปทรงที่มีเอกลักษณ์ ซึ่งให้ทั้งความสวยงามดูแลง่าย อีกทั้งยังช่วยดูดสารพิษอย่างฟอร์มาลดีไฮด์ ไซลีน และโทลูอีนได้อีกด้วย หก พลูด่าง พืชที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับพลูด่าง ที่ช่วยฟอกอากาศและดูดซับสารพิษ ซึ่งเป็นพืชที่ปลูกได้ทั้งในดินและในน้ำ โดยวิธีการดูแลก็แสนง่าย เพียงอย่าปล่อยให้น้ำแห้งและให้โดนแดดเล็กน้อยในบางครั้ง เจ็ด กวักมรกต ต้นไม้มงคลที่เชื่อว่าหากปลูกไว้ที่บ้านจะช่วยให้มีเงินทองไหลมาเทมา แต่ทั้งนี้ไม่ได้ให้แค่ความมงคลเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะยังถือเป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศได้ดีเลยทีเดียว แปด มรกตแดง พืชตระกูลฟิโลเดนดรอน ที่โดดเด่นด้วยลักษณะใบขนาดใหญ่ สีเขียวอมแดงมีความมัน ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบแดดจัด เหมาะสำหรับการปลูกภายในอาคารหรือบ้าน และไม่ควรรดน้ำเยอะจนแฉะ โดยต้นมรกตแดงนี้ถือเป็นต้นที่สามารถดูดสารพิษได้ดีที่สุดในตระกูลฟิโลเดนดรอนเลยก็ว่าได้ครับ เก้า ว่านหางจระเข้ ปลูกง่ายโตไว มีสรรพคุณหลากหลาย ที่เป็นทั้งยารักษาโรคและบำรุงผิวพรรณ แต่รู้หรือไม่ว่าว่านหางจระเข้ยังสามารถช่วยดูดสารพิษจำพวกฟอร์มาลดีไฮด์หรือฟอร์มาลีนได้อีกด้วย ซึ่งสารเหล่านี้ส่วนใหญ่มักพบในสีทาบ้านและสารเคลือบเฟอร์นิเจอร์ครับ และ สิบ หนวดปลาหมึก ปิดท้ายด้วยหนวดปลาหมึก ซึ่งถือเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะสามารถปลูกได้ง่าย การดูแลก็ไม่ยาก เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบแดดจัด ไม่ชอบน้ำมาก ดังนั้นรดน้ำวันเว้นวันก็เพียงพอ และคุณสมบัติสำคัญคือช่วยดูดซับฝุ่นละอองได้เป็นอย่างดีครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้สุขศึกษาน่ารู้ด้วยนะครับ